สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khai Muan Fortune นะคะ ช่องดูดวงและฮีลใจด้วยพลังงานบวกค่ะ วันนี้เราอยู่กับรายการ Cozy Podcast ในหัวข้อเรื่อง วิธีเลือกคนรักที่ดีมาเป็นคู่ชีวิตนะคะ ในชีวิตของเราการมีคู่ชีวิตที่ดีและเหมาะสมเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนาอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ เพราะคู่ชีวิตไม่เพียงแค่เป็นคนที่เคียงข้างเราในช่วงเวลาที่ดีนะคะ แต่ยังเป็นคนที่คอยสนับสนุนเราในช่วงเวลาที่ท้าทายอีกด้วย การเลือกคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตนั้น เป็นการตัดสินใจที่สำคัญอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพิจารณาให้ดีและถี่ถ้วน เพื่อให้ชีวิตคู่ของเรามีความสุขและมั่นคงค่ะข้อแรกในการเลือกคู่ชีวิตที่ดีนะคะ คือเราต้องรู้จักตัวเองก่อนที่จะรู้จักคนอื่นค่ะ ก่อนที่เราจะเลือกคู่ชีวิตนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือการรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิต และจากความสัมพันธ์นี้ มีค่านิยมและเป้าหมายอะไร เราพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์อย่างจริงจังแล้วหรือยัง การรู้จักตัวเองจะช่วยให้เราไม่สับสน หรือหลงทางไปกับความรู้สึกชั่วครู่ชั่วคราว ที่อาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ค่ะ นอกจากนี้การรู้จักตัวเองก็ยังช่วยให้เราเลือกคนที่มีค่านิยมและเป้าหมายใกล้เคียงกันด้วยนะคะ เช่น ถ้าเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัว ก็ควรเลือกคู่ชีวิตที่มีค่านิยมเดียวกัน หากเราต้องการคนที่สามารถสนับสนุนการพัฒนาตัวเองได้ ก็ต้องหาใครสักคนที่เข้าใจและยอมรับการเติบโตของเรานั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ คือมองหาคุณสมบัติที่มีค่าในระยะยาวค่ะ เมื่อเราพูดถึงคุณสมบัติที่ควรมองหาในชีวิตคู่ หลายคนอาจจะนึกถึงรูปร่างหน้าตา หรือสถานะทางสังคม แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่เปลือกนอกที่อาจจะจางหายไปได้ตามกาลเวลาค่ะ สิ่งสำคัญกว่านั้นคือคุณสมบัติภายในที่มีค่าและคงทน ยกตัวอย่างเช่น ความซื่อสัตย์ ความมีน้ำใจ ความรับผิดชอบ ความสามารถในการสื่อสารและเข้าใจกับผู้อื่น แน่นอนค่ะว่าถ้าเรากับเขาสื่อสารไม่เป็นภาษาเดียวกัน ก็อาจจะทำให้ชีวิตคู่ไปกันไม่รอดได้นะคะ คู่ชีวิตที่ดีควรเป็นคนที่เราสามารถเชื่อใจได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การตัดสินใจ หรือการใช้ชีวิตประจำวัน ความซื่อสัตย์เป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนค่ะ เพราะความซื่อสัตย์จะทำให้ความสัมพันธ์มีความมั่นคงและไว้วางใจได้ สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างสบายใจค่ะ นอกจากนี้ความมีน้ำใจและความสามารถในการเข้าใจผู้อื่น ก็เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากในการใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ การที่คู่ชีวิตของเราสามารถเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของเราได้ ก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์นั้นมีความราบรื่นและมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะมาต่อที่ข้อ 3 กันนะคะ การสังเกตพฤติกรรมและการกระทำ คำพูดอาจจะเป็นสิ่งที่น่าฟัง แต่การกระทำเป็นสิ่งที่บอกถึงความจริงใจของคนคนนั้นนะคะ การเลือกคู่ชีวิตที่ดีนั้นไม่ใช่แค่เพียงการฟังคำหวานๆที่บอกออกมา แต่เป็นการสังเกตพฤติกรรมและการกระทำของเขาหรือเธอในสถานการณ์ต่างๆค่ะ ลองสังเกตว่าคนที่เราสนใจมีพฤติกรรมอย่างไรเมื่อเผชิญกับปัญหาหรือความเครียด เขาหรือเธอสามารถรักษาความสงบและสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีสติหรือไม่ หรือเขาหรือเธอมีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธปัญหานั้นๆหรือไม่ พฤติกรรมเหล่านี้สามารถบอกได้ค่ะ ว่าเขาคนนั้นจะสามารถเป็นชีวิตคู่ที่มีความรับผิดชอบ และสามารถร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราได้หรือไม่ค่ะนอกจากนี้การสังเกตว่าอีกฝ่ายมีความสม่ำเสมอในการปฏิบัติต่อเราอย่างไร คนที่มีความจริงใจและรักเราอย่างแท้จริง จะปฏิบัติต่อเราด้วยความเคารพและใส่ใจ ไม่ใช่แค่ในช่วงเวลาที่ดี แต่เป็นในช่วงเวลาที่ท้าทายและมีความทุกข์เข้ามาด้วยค่ะหัวข้อต่อมาคือการเลือกคนที่เข้ากับเราได้ในระยะยาวนะคะ ความเข้ากันได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคู่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่เป็นเพียงเรื่องของความชอบหรือไม่ชอบในกิจกรรมต่างๆนะคะ แต่ยังรวมถึงการสื่อสารการแก้ไขปัญหาและการใช้ชีวิตประจำวันด้วย คู่ชีวิตที่ดีควรเป็นคนที่เราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญหรือไร้สาระก็ตามความสามารถในการสื่อสารอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในความสัมพันธ์อีกเช่นเดียวกันค่ะ การที่เราสามารถแบ่งปันความคิด ความรู้สึก ความกังวล ให้กับอีกฝ่ายได้อย่างเสรี ก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเรามีความลึกซึ้งและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการเข้าหากันได้ในเรื่องของค่านิยมและเป้าหมายในชีวิตนะคะ ถ้าเราและคู่ชีวิตของเรามีความฝันและเป้าหมายที่แตกต่างกัน การใช้ชีวิตร่วมกันในระยะยาวก็อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายกันสักหน่อยค่ะ ดังนั้นการเลือกคู่ชีวิตที่มีค่านิยมและเป้าหมายในชีวิตที่สอดคล้องกัน ก็จะช่วยให้เราสองคนสามารถสนับสนุนกันและกันได้ค่ะข้อที่ 5 คือการฟังสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ หลายครั้งการเลือกคู่ชีวิตก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุผลที่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ แต่ยังขึ้นอยู่กับสัญชาตญาณภายในของตัวเราเองด้วย การที่เรารู้สึกไม่มั่นใจหรือรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์นั้น ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง อย่าละเลยความรู้สึกเหล่านี้ เพียงเพราะเราอยากเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ การฟังสัญชาตญาณของตัวเองและให้ความสำคัญกับความรู้สึกภายใน จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ ข้อที่ 6 ความยืดหยุ่นและความพร้อมในการปรับตัว การใช้ชีวิตคู่ต้องการความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวต่อสถานการณ์ต่างๆนะคะ คนรักที่ดีไม่ใช่คนรักที่สมบูรณ์แบบค่ะ แต่เป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้และเติบโตไปกับเรา ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนคือความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายพร้อมที่จะพัฒนาและปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์และความเปลี่ยนแปลงในชีวิตในแต่ละช่วงค่ะ การเลือกคู่ชีวิตที่มีความยืดหยุ่นและพร้อมที่จะไปกับเรา ก็จะช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ง่ายมากขึ้น และข้อสุดท้ายข้อที่ 7คือการเลือกคนที่ทำให้เราได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ คู่ชีวิตที่ดีควรจะเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจในการเป็นตัวเอง ไม่ควรรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เขาหรือเธอยอมรับหรือรักเรานะคะ การที่คุณสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ และไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสินหรือปฏิเสธ เป็นสิ่งที่สำคัญมากในความสัมพันธ์ค่ะ การเลือกคนที่ทำให้เรารู้สึกเป็นตัวเอง และมีความสุขกับการเป็นตัวเอง จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราราบรื่น เปรียบเสมือนกับเสื้อยืดสีขาวที่ดูจะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่สามารถใส่ได้สบายและทุกวันเลยล่ะค่ะ การเลือกคนรักที่จะมาเป็นคู่ชีวิตนั้น เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความรอบคอบนะคะ ความรักไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกที่มีในขณะนั้น แต่เป็นการตัดสินใจที่มีผลต่อชีวิตของเราในระยะยาว การเลือกคู่ชีวิตที่ดีคือการเลือกคนที่สามารถเป็นได้ทั้งคู่รัก เพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมชีวิตของคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการค้นหาคนรักที่เหมาะสมนะคะ และขอให้ความรักของคุณเป็นความรักที่เต็มไปด้วยความสุข ความเข้าใจและความสมหวังค่ะ และขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพราะเราอาจจะไม่ได้มาเจอกันอีกแล้ว และฝากกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหัวข้อใดก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย แล้วออมจะหาเวลามาทำให้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ Cozy Podcast ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ